สำหรับคลิปนี้ครับเราจะพามาแนะนำร้านดังจังหวัดนครศรีธรรมราชอีกหนึ่งร้านครับนั่นก็คือเก่งการยางนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูครับว่าที่ร้านเขามีให้บริการอะไรกับลูกค้าบ้างรวมไปถึงเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูลายล้อสวยๆกันด้วยรวมไปถึงนี่ครับด้านหลังผมนี่ครับในส่วนของร้าน service ครับรถเข้ามาใช้บริการที่นี่กันเยอะมากๆเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันดีกว่าว่าที่ร้านเขาทำอะไรกันบ้างครับไป สำหรับที่นี่นะครับเก่งการยางครับผมบอกได้เลยครับตอบโจทย์สำหรับใครที่อยากจะแต่งรถมากๆไม่ว่าจะเป็นแต่งซิ่งแต่งสวยแต่งสุดขนาดไหนครับทุกสายมาได้เลยครับที่นี่เก่งการยางครับบอกได้เลยล้อครบทุกสเปคทุกไซส์ทุกรุ่นตั้งแต่รถญี่ปุ่นไปจนถึงรถยุโรปเลยโดยเฉพาะรถไฟฟ้าหรือรถ EV ก็สามารถเข้ามาแต่งได้เหมือนกันครับ พามาดูในส่วนของศูนย์บริการกันบ้างครับที่นี่มีครบแน่นอนโดยเฉพาะนี่ครับลาน service นะครับที่มีให้บริการลูกค้าได้ทีละหลายๆคันครับลูกค้าไม่ต้องรอนานรวมไปถึงเครื่องตั้งศูนย์ระดับ High Performance แบบนี้นะครับแน่นอนครับเรื่องของช่างนะครับผู้ชำนาญความเชี่ยวชาญนะครับในส่วนของรถนะครับในส่วนต่างๆของรถครับต้องเข้ามาใช้บริการที่นี่เลยครับเก่งการยางครับ สำหรับลูกค้าที่จะเข้ามาใช้บริการที่ร้านเก่งการยางครับบอกได้เลยที่นี่มีให้ครบจบโดยเฉพาะนี่ครับพื้นที่รับรองลูกค้าครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มหวานๆเย็นๆนะครับรวมไปถึงขนมขบเคี้ยวต่างๆครับที่มีก็มีให้บริการลูกค้าเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าห้องรับรองที่นี่มีกี่ระดับครับ ในส่วนของการรับรองลูกค้าครับบอกได้เลยครับเก่งการยางสุดกว่าที่อื่นแน่นอนเพราะที่นี่ครับเรามีหลายระดับครับใครอยากจะอยู่ห้องแอร์นะครับในโชว์รูมด้านล่างเราก็มีห้องแอร์เย็นๆหรือใครอยากจะนั่งดื่มด่ำกับธรรมชาตินะครับนี่เลยครับต้องอยู่ด้านหลังผมนี่เลยครับชั้น 2 เปิดแบบ open แบบนี้นะครับอากาศดีด้วยที่นี่อ่ะมาทำรถด้วยนะครับได้มาพักผ่อนไปด้วยถือว่าครบจบแล้วกันแน่นอนที่นี่เลยใครที่อยากจะมาทำรถอยากจะมาแต่งรถที่เก่งการยางครับบอกได้เลยครับมีกิจกรรมเยอะแยะให้ลูกค้าได้รอระหว่างรอรถกันนะครับอ่ะนี่เลยครับนี่กิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมที่ผมชอบมากๆอ่ะใครจะมาเป็นครอบครัวอยากจะมานั่งพักผ่อนอากาศชิลๆสบายๆแบบนี้รวมไปถึงนี่ครับกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ที่นี่เขาก็มีให้ลูกค้าครับ มาครับทุกคนมาที่นี่แล้วต้องเจอคนนี้ครับพี่เก่งการยางนั่นเองหรือว่าพี่เก่งนั่นเองครับบอกได้เลยว่าพี่เก่งเขาเป็นคนดูแลลูกค้าทั้งหมดครับเดี๋ยววันนี้จะมารู้จักกับพี่เก่งกันและเดี๋ยวจะให้พี่เก่งบอกด้วยว่าที่ร้านทำอะไรกันบ้างไปดูเลยครับพี่เก่งสวัสดีครับ อย่างที่ผมบอกไปครับท่านนึกถึงศูนย์บริการเรื่องล้อแม็กและยางรวมไปถึงเรื่องช่วงล่างรวมไปถึงแต่งรถในส่วนอื่นๆต้องนี่เลยครับเก่งการยางครับพี่เก่งครับวันนี้มาที่นี่ทั้งทีพาท่านผู้ชมมารู้จักกับร้านพี่เก่งพี่เก่งแนะนำหน่อยครับว่าที่ร้านพี่เก่งทำอะไรให้กับรถบ้างแต่งส่วนไหนหรือว่าให้บริการส่วนไหนบ้างครับ
ของผมก็มีตั้งแต่รถเก๋งรถกระบะออฟโรดยกสูงแล้วก็อุปกรณ์แต่ง มีครบจบที่เดียวเลยครับ
ครบจบที่เดียวเลยไม่ว่าจะจัดทรงจะแต่งซิ่ง
ใช่ โช้คแม็กยางมีครบทุกเดียวถ่ายมันเครื่องช่วงล่างได้หมดครับ
ต้องบอกว่ารถที่ชอบแต่งซิ่งก็เข้ามาที่นี่ด้วยเพราะว่าส่วนตัวพี่เก่งก็แข่งรถด้วย
ได้เลย ได้ครับ
ขับรถแข่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องสายซิ่งไม่ต้องห่วงเลย
ไม่ต้องห่วง
รวมไปถึงใครอยากจะแต่งรถสวยสุดขนาดไหนก็ต้องที่นี่เลยพี่เก่งครับแล้วรถที่เข้ามาใช้บริการส่วนใหญ่ของพี่เก่งแล้วลูกค้ากลุ่มหลักๆเป็นกลุ่มไหนบ้างครับ
ก็มีตั้งแต่ SUV แล้วก็ออฟโรดกับที่เยอะครับ
ครับอ๋อส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบพวกชาวสวนอะไรอย่างงี้ที่ขับรถเข้าสวนพวกนี้ครับก็จะเป็นพวกสไตล์ออฟโรดสไตล์แบบลุยๆหน่อย
เจ้ารถทั่วไปครับใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วพวกสายซิ่งล่ะครับพวกกระบะพวกรถเก๋งอะไรพวกนี้เยอะไหมครับ
ก็เรื่อยๆครับก็มีเยอะอยู่ครับ
เยอะมาเยอะพี่เก่งครับนอกจากทำส่วนของพวกช่วงล่างพวกล้อแม็กต่างๆแล้วพี่เก่งมีแบบทำแบบแต่งซิ่งเป็นแบบอะไรพวกนี้ด้วยไหมครับ
แต่งซิ่งครับ
มีจูนด้วย
จูนด้วยครับ
ทำซิ่งด้วย
ทำซิ่งด้วย
โหแสดงว่าครบจบหมดเลย
จบที่เดียวครับ
<laughs> รวมไปถึงต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่รถญี่ปุ่นไปจนถึงรถยุโรปเลย
ได้ครับ
รวมไปถึงรถไฟฟ้ารถ EV ที่นี่เป็นยังไงบ้างครับพี่
มีทุกอย่างมากกว่า
มีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างอยากได้อะไรก็เข้ามาได้เลย
พี่เก่งบอกแล้วครับจัดให้ครบจบที่นี่แน่นอนย้ำกันอีกครั้งครับว่าจบแน่นอนครับบอกได้เลยตั้งแต่บริการในส่วนของช่วงล่างจนไปถึงจูนรถซิ่งเลย
ครับ ได้ครับ
ทุกประเภทรถเลย รถเก๋งเล็กเก๋งใหญ่กระบะเตี้ยกระบะสูง
ได้ ได้ ได้หมด
ออฟโรดรถตู้รถไฟฟ้ารถ
ได้หมด
EV
ได้หมดครับ
เข้ามาที่นี่จบหมดเลย ใครที่ดูคลิปนี้นะครับและอยู่จังหวัดนี้หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับอยากจะเข้ามาใช้บริการนะครับก็เข้ามาหาพี่เก่งได้เลย
ได้ครับ
วันนี้ยียางเข้าใหม่2ตัวเรียบร้อยแล้วครับทั้ง d-Tag Max และก็ Raptor RT2 พี่เก่งครับมาคุยกันเรื่องยางดีกว่าพี่เก่งครับมาดูยางเห็นจากผิวเผินหน้าตาแล้วเป็นยังไงบ้างเอาความรู้สึกก่อน
ได้สองแบบลักษณะเลยนี่คือสายซิ่งครับตัวนี้มันสลับนอกในได้นะครับหน้าหลังสลับได้ยาวๆตัวนี้
ครับ ครับ
Made in Thailand ดอกสวย ดอกสวยอีกตัวหนึ่ง
อย่างนี้ถามก่อนพี่เก่งสไตล์ร้านของพี่เก่งลูกค้าใช้ดอกยางแบบนี้กันเยอะไหมเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นพวกซิ่งพวกอะไร
เยอะครับพอดอกนี้หนึ่งมันจะสลับนอกในได้ครับ
ครับ
หน้าหลังได้มันสลับเหมือนกับถ้าของผมสลับพี่อยู่แล้วใช่ไหมแบบนี้สลับได้เป็น 4-5 รอบอ่ะ
ก็เพราะมันสลับได้รอบเลยทุกล้อเลย
กว่าจะหมด ใช่อยู่ไหนก็ได้
ครับ
นอกในกินนอก
ครับผม
กินนอกเอาไว้ในกินในเอาไว้นอกได้หมด
ได้แสดงว่าใช้ยางคุ้มแน่นอน
คุ้มแน่นอนดอกนี้ยังไงก็คุ้มครับ
สลับได้หมดเลย ในส่วนของที่บ้างพี่เก่งบอกว่าที่นี่สายลุยสายออฟโรดเยอะมาก
ตัวนี้น้ำหนักดีมากเลย
ครับ
น้ำหนักดีมากแก้มขาวด้วยไม่ชอบขาวเอาดำ
ใส่ดำได้
ไม่เอาดำ
สองด้าน
ขาว
ใช่
ดอกหนา ดอกลึกๆกำลังดี
ครับ
ผ้าใบ10 ชั้นด้วยนะครับ
นี่แข็งแรง
บรรทุกได้ชัดเจนไหม
ชัดเจน
รับประกันยางตัวนี้รับประกันอยู่120 วันทุกกรณีนะครับ
ครับ
โครงสร้าง2 ปีนะครับ โครงสร้างเหมือนครับไอโครงสร้างยางครับไม่ใช่เกี่ยวอุบัติเหตุนะอุบัติเหตุอยู่120
ครับ
วันหรือว่า4
ครับ
เดือนนะครับฝากด้วยครับ
พี่เก่งฝากหน่อยใครที่อยากจะมาใช้ยางอยากจะเข้ามาใช้บริการหรืออยากมาหาดอกยางที่นี่ก็ฝากเข้ามาใช้บริการร้านพี่เก่งหน่อยครับวันนี้
cosmis ยาง cosmis เป็นทางเลือกใหม่ของลูกค้านะครับสายซิ่งหรือว่าสายออฟโรดมีครบจบที่เดียวครับเก่งการยางเบอร์โทรก็ 0817378074 ครับเพจก็ห้างหุ้นส่วนเก่งการยางจำกัดครับเข้ามาเลยครับ
เข้าไปดูผลงานกันได้พี่เก่งมีฝากผลงานไว้เรียบร้อยในที่นั้นแล้ว
ได้ครับ ได้ครับ
มาก็ติดต่อกันเข้ามาแล้วกันนะครับใครอยากจะได้ยางคุณภาพดีๆจาก PP Super Wheel แบบนี้ครับ